หัวใจมีสายเรียกซ้อนคุณผู้ฟังครับนี่คือบทเพลงที่ต้องบอกว่า เป็นซิงเกิลใหม่ป้ายแดงของธนนท์คนมานิยมนะครับหรือว่าน้องนนท์ The Voice นะครับและแต่จะเรียกคุณผู้ฟังครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คุณผู้ฟังครับน้องนนท์ของคุณผู้ฟังแฟนเพลงของพี่น้องชาวภูเก็ต เดินทางมาถึงสถานีวิทยุเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็นั่งตรงหน้าอยู่ที่พี่แดงเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ฟังครับทักทายน้องนนท์ครับสวัสดีครับน้องนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ต้องเรียกลุงนะ
โอ้ครับผม
<laughs> นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับน้องนนท์ครับ
อา
ได้เจอกันครั้งแรกเลยนะครับพี่แดงเองก็ได้ยินชื่อน้องนนท์มานานมากนะครับเคยเชียร์น้องนนท์ตั้งแต่สมัยน้องนนท์สมัคร
ครับครั้งแรก โอ้ครับ
The Voice ครั้งแรกๆนะครับคุณพ่อก็โทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายชื่อน้องนนท์เนี่ยนะครับประกวด The Voice ด้วยนะครับก็ช่วยให้ช่วยนิดนึงช่วยเชียร์พี่แดงก็เต็มที่นะครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็
ครับผม
ได้ยินชื่อน้องนนท์มานานมาก 4-5 ปีหลังจากที่ได้แชมป์มาไม่เคยเจอเลยมาเจอตัวจริงวันนี้
ครับ
รู้สึกประทับใจและก็ดีใจมากๆนะครับที่อย่างน้อยๆหลานของเราได้เป็นแชมป์ The Voice คนแรกของประเทศไทย
โอ้โฮครับ
เดี๋ยวลุงแดงขอทราบความรู้สึกนิดหนึ่งครับตอนที่เขากำลังประกาศว่าน้องนนท์กำลังจะได้เป็นแชมป์
ครับ
The Voice คนแรกของประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยถามจริงๆว่ารู้สึกยังไงครับ
อ๋อดีใจครับตอนนั้นดีใจมากแล้วก็ ทุกอย่างมันยังใหม่อะครับแล้วก็เราเองก็ยังไม่ทันได้คิดแป๊บๆมันก็รอบสุดท้ายแล้วอะไรครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะจัดการตัวเองได้ยากครับตอนนั้นใช่
นะครับแล้วก็พี่แดงเองลุงแดงเองก็เห็นภาพที่น้องนนท์เข้าไป กอดคุณพ่อคุณแม่
อ๋อครับ
รู้สึกตื้นตัน <laughs> ดีใจเราเองไม่ได้มีส่วนร่วมตรงนั้นด้วยก็รู้สึกดีใจตื้นตันใจไปกับเขาด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะไปพูดอะไรต่อให้น้องนนท์ได้ทักทายพี่น้องแฟนเพลงชาวภูเก็ตเป็นภาษาใต้นิดหนึ่งครับ
ครับ หวัดดีพี่น้องชาวภูเก็ตครับผมผมดนธนนท์ครับผมเหมือนมือกับฟ้าเหนือฟ้าโตนะครับ
<laughs> คือสัมภาษณ์มาหลายคลื่นแล้วจะมีโอกาสพูดอย่างนี้บ่อยๆมาก
ครับ ครับผม
<laughs> นะครับน้องนนท์เป็นคนจังหวัดภูเก็ตโดยกำเนิดนะครับน้องนนท์ครับ
ครับผม
ถ้าจะให้น้องนนท์ได้เล่าประวัติย่อๆเอาฉบับย่อนิดหนึ่งครับให้แฟนเพลงชาวภูเก็ตโดยเฉพาะยิ่งแฟนเพลงพี่น้องชาวปะหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ทราบนิดหนึ่งครับน้องนนท์เป็นคนที่ไหนคุณพ่อชื่ออะไรอยู่ตรงไหนยังไง
โอ้โฮ
นิดหนึ่งครับ <laughs> นิดเดียว
โอ้โฮ ก็เป็นคนจังหวัดภูเก็ตนี่แหละครับแล้วก็ ร้องเพลงมาเรื่อยๆครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแล้วก็
ครับ
เป็นลูกหลานของ พ่อครับพ่อก็คนพังงาแม่ก็คนกระบี่อยู่แล้ว
อืม อ๋อใช่
ซึ่งก็มาอยู่ภูเก็ตได้กันหลายสิบปีนะครับ
ครับ
ก็เติบโตอยู่ที่นี่แล้วก็จนสุดท้ายก็คือนั่นแหละครับเหมือนที่ทุกคนเห็นก็คือไปประกวดรายการ The Voice แล้วก็ชนะมาในปีแรกครับ
ครับ จริงๆแล้วแรงตายนะขนาดนั้น <laughs> คุณพ่อเนี่ยเคยเล่าประวัติให้แดงให้ลุงแดงฟังว่าน้องนนท์เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยชอบร้องเพลง
อาได้เลยได้เลยครับ ครับ ครับผม
มีโอกาสได้ไปร้องตามคาราโอเกะและไปรับจ้างร้องประมาณนั้นใช่ไหม
เอ่อจะคือจริงๆตั้งแต่ตอนเด็กๆอะครับข้างบ้านเนี่ยจะมี เป็นร้านคาราโอเกะ
ครับ
ที่ว่าเป็นเหมือนกับกึ่งร้านอาหารซึ่งเราในตอนเช้าเนี่ยเพื่อนเนี่ยเป็นลูกเจ้าของร้านที่นั่น
อ๋อ
เสร็จทีนี้เพื่อนก็กดรหัสให้เราร้องแล้วทีนี้ครับเสร็จเราก็เหมือนกับเราก็โตมาจากตู้คาราโอเกะเองแล้วก็แม้แต่ข้างบ้านเราอีกฝั่งนึงอ่ะก็เป็นร้านให้เช่าวิดีโอ
ครับ อืม ครับ
เช่าเพลงแล้วพนันเราเลยโตกับเพลงทุกแนว
อืม
ที่อยู่ในตู้คาราโอเกะตู้นั้นมีทั้งเพื่อชีวิตมีทั้งสตริงสากลแล้วก็ลูกทุ่งด้วยอะไรแบบนี้ครับ
นนท์ก็สามารถร้องได้ทุกเพลงก็ทุกแนวก็ทุกแนว
ก็ ได้บ้างแต่ว่าตอนนั้นคือยังอ่านหนังสือไม่ออกครับ
จริงอ่ะ
เลยยังร้องไม่ชัดแต่เราก็พยายามงับคำสุดท้ายครับเพลงแรกที่ร้องก็เป็นชีวิตสัมพันธ์คาราบาวครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ใช่
ครับ พอเคยบอกลุงแดงถึงขนาดที่ว่าเพลงแรกที่น้องนนท์เคยร้องกับวง
ครับ
ซุปเปอร์แดนใช่ไหมเพลงลูกทุ่งเพลงอะไรคะเพลง
อาครับ ตอนนั้นเสน่ห์ลูกทุ่งครับตอนนั้น
เออใช่ใช่
ใช่ใช่
คุณพอไลน์ลุงแดงฟัง
โอ้ดังเด็กเลยครับตอนนั้น
เด็กมาเลยใช่ไหมแล้วก็มีโอกาสได้ไปที่
ใช่ครับ
รายการตีสิบด้วย
ครับผม
ตอนเด็กๆนะได้ดู
ก่อน11 ขวบครับ11ขวบใช่
เออได้แชมป์มาด้วยใช่ไหมครับได้ชนะเลิศมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเรียนอยู่แค่โรงเรียนสามของใช่ไหม
ใช่ครับเรียนจนถึงม.3เลยครับตั้งแต่อนุบาลครับ
อืม อืมวันนี้ท่านผอก็มาด้วย
ใช่ครับวันนี้
<laughs> มาด้วยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับท่านผอก็คอยติดตามอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณมากครับผม
น้องนนท์ครับหลังจากที่ได้เข้าได้เป็นแชมป์กับเดอะไวท์แล้วเนี่ยเส้นทางการเป็นนักร้องพันปื้อมั่งครับ
ครับ <clears throat> ในช่วงของปีแรกๆก็ยังไม่ครับแล้วเราก็ยังผมก็ยังเรียนป.4 เอ้ยม.4 อยู่แค่นี้
หมอซี่สตรีภูเก็ตใช่ใช่ครับ
ใช่ครับที่สตรีภูเก็ตซึ่งก็ค่อนข้างยากด้วยการเดินทางต่างๆครับแต่ว่า ก็ในช่วงปีแรกเนี่ยหลักๆเลยเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ มาหยุดช่วงหนึงเพื่อว่าที่จะเรียนให้จบม.4 ทีนี้ครับ
ครับ
ก็คือต้องเดินกลับมาแล้วก็เป็นช่วงที่จะปิดภาคเรียนแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เรียนจนจบจนหลังจากนั้นประมาณปีหนึงถึงจะได้เริ่มทำงานเพลงจริงๆนะครับประมาณ6เดือนก็คือเพลงแรกก็ปล่อยออกไปเป็นเพลงสตริงครับเป็นเพลงสตริงซึ่งเราก็เซ็นสัญญาซึ่งเราก็
สตริง
แน่นอนว่าในสายของศิลปินเราทำงานเราทำในเรื่องของสตริงอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
ก็ และเราเองก็โตจากลูกทุ่งเลยพะเนี่ยครับซึ่ง
ใช่ใช่
ในตอนประกวดเราก็มีร้องลูกทุ่งด้วย
ครับ
ก็ค่อนข้างยากครับชีวิตในช่วงเริ่มแรกแต่ว่าหลังๆก็เหมือนกับเราเองก็อยู่ตัวขึ้นแล้วพะเนี่ยครับ แล้วก็ลองหาอะไรทำใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเราก็ได้มีโอกาสได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆคนสนับสนุนเรานะครับ
ครับผม
ก็แสดงหนัง
อืม
ละคร
ครับ
เดินแบบอะไรพวกนี้ครับซึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสตรงนั้นแล้วก็พอวันนี้เรา
อ่าใช่
เริ่มกลับมาทำเพลงเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจับอะไรบ้างก็เลยจัดเป็นโปรเจกต์พิเศษนี้เกิดขึ้นมาครับ
อ๋อครับ
หยิบลูกทุ่งเข้ามาด้วยให้มาเป็นแบบกลิ่นอายเล็กๆอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆของปีนี้ครับ
ครับ ครับผมอืมโปรเจกต์นั่นก็คือเป็นเพลงแนวอ้อแนวลูกทุ่ง
มีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งครับเต็มที่ครับใช่ใช่ใช่เนื้อร้องทำนองและเรายังรักษาไว้เหมือนเดิมแต่ว่าดนตรีเนี่ยจะมีเรื่องของดนตรีแนวบลูส์เข้ามา
กินได้ความลูกทุ่งใช่ ใช่เช่น อืมใช่ใช่ ครับ
ซึ่งถ้าเอาจริงๆเราลูกทุ่งกับบลูส์เนี่ยอยู่กันมาก็นานแล้ว
อืมอืม
ตั้งแต่ในสมัยของคุณครูสุรพลหรืออะไรก็ตามไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ อ่าใช่ใช่
ซึ่งก็จะค่อนข้าง เข้มข้นอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้เราทำให้มันดูเป็นปัจจุบันมากขึ้น
ครับ ครับ
เนื้อร้องก็สัมผัสในสัมผัสน้องยังคงรักษาไว้
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่
เหมือนกับลายกันน็อกครับรักษาไว้เหมือนเดิม
อืม อ๋อใช่ครับ
แล้วก็แต่ว่าเราพูดถึงเรื่องที่เป็นปัจจุบันพูดถึงโทรศัพท์มือถือ
ครับ
พูดถึงความรักในยุคปัจจุบันที่มันเกิดง่ายเลิกกันง่ายคบซ้อนกันง่ายอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ร้องไห้น่าคิด <laughs>
<laughs> เรากำลังพูดถึงหัวใจมีไส้เดซอนใช่ไหม
ใช่ครับนี่ยาว ตั้งแต่เริ่มศิลปินแล้วก็มาถึงโปรเจกต์นี้เลย
โอ้แล้วเพลงนี้บอกได้ไหมครับใครแต่ง
เพลงนี้ก็เป็นทีมงานเบื้องหลังของไอแอมครับก็จะมีรุ่นพี่ช่วยกันแต่ว่า
อ๋อ
ในส่วนของโปรดิวเซอร์รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น พีโอสีเปีย แล้วก็กลองเนี่ยครับที่เราได้ยินเนี่ยเรื่องของจริตบางอย่างเพื่อเราให้มันได้ความเป็นบลูส์มากขึ้นนะ
อืม อ้าวกลอง ครับ ครับ
เราก็เลยชวนพีเล็กทีโบนมาตีครับ
โอ้ระดับนั้นเลยใช่โอ้สุดยอดเลยครับผม
ใช่ใช่ครับ <laughs>
เออก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงที่ลุงแดงได้นำเพลงนี้มาลงในคอมที่นี่นะครับนะแล้วก็ได้เปิดกันบ่อยมา
อ๋อครับผม โอ้ขอบคุณมากครับ
ประมาณมีแฟนเพลงข้อฟังกันด้วย
ว้าวขอบคุณมากครับ
นะ <laughs> นะครับน้องนนท์ครับแล้วทีนี้ในเรื่องของการแสดงตอนนี้มีหนังออกมาด้วย
ครับ ครับผม
ลูกทุ่งซิกเน
<clears throat> ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับอ๋อเริ่มเพี้ยนละเริ่มเพี้ยนละ
ซิกเนเจอร์ เออเริ่ม <laughs> ไม่ใช่
ลูกทุ่งซิกเนเจอร์
ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ใช่เรื่องนี้เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนใช่ไหมแต่ตอนนึงก็มีน้องนนท์อยู่ด้วย
อ่าครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ลุงแดงก็เรียนเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าเล่นได้ดีมา มีแฟนเพลงหลายๆคนก็ไปแล่มาเขาบอกโทรศัพท์มาชมว่าน้องนนท์เล่นได้ดี
ครับ อ๋อครับผม
น้องเนื้อจะนั่งเลยจะมีงานละครไหม
เออตอนนี้ในส่วนของปีนี้ครับก็มีติดต่อเข้ามาแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าปีที่แล้วเราทำเยอะยกเว้นเพลงของตัวเองครับ
อืม
<laughs> เราไปทำกับเข้าเรื่องของเพลงต่างๆเรื่องละครภาพยนตร์แล้วก็เดินแฟชั่นโชว์อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
ซึ่งเราไม่ได้ทำเพลงของเราเลยประมาณเกือบปีเสร็จทีนี้ก็ทางค่ายก็ติดต่อมาเลยว่าเอออย่าลืมกลับมาทำเพลงบ้างเว้ยอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ซึ่งก็เลยได้กลับมาทำเป็นโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์นี้ครับ
โปรเจกต์นี้
แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีว่าเราว่างไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาแล้วในช่วงต้นปีว่าเรื่องซีรีส์อะไรแบบเนี้ยครับแต่ก็เดี๋ยวดูคิวอีกทีพอปีนี้หลักๆที่เราตั้งเป้าหมายก็คือเพลงก้อนแล้วนะครับอย่างอื่นก็อาจจะพักๆไว้แต่ว่าเมษาเนี่ยแน่นอนแล้วก็คือเดี๋ยวเราจะไปเซี่ยงไฮ้ครับไปนั่นที่เซี่ยงไฮ้ไปร้องด้วยแล้วก็เดินแฟชั่นโชว์ที่นั่นด้วยครับ
อ๋อ ครับผม ไปมาแล้ว ไปมาแล้วใช่ไหม
เออกำลังจะไปครับเมษานี่ครับ
ที่ผ่านมาเคยไปมาแล้ว
อ๋อก่อนหน้านี้ไปปักกิ่งครับไปร้องอย่างเดียวเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร้องครับ
อ๋อปักกิ่ง อ๋อ เออลุงได้ฟังด้วยได้ดูด้วย
ใช่ครับคนเดียวคนเดียวเลย
<laughs> พอส่งหมายเลย <laughs> ครับอ๋อที่ไปอีกครั้งนึงแล้ว
โอ้ขอบคุณครับ ครับผม
ไปในฐานะอะไรครับไป
ครั้งนี้นี่ไปตอนแรกจะเดินแฟชั่นโชว์อย่างเดียวครับ
ครับ
แต่ว่าก็ติดต่อมาตอนหลังก็คือมีรองด้วย
อ๋อ
มีได้รองด้วยก็ทำไปทำมาก็ได้อยู่5 วันครับเซี่ยงไฮ้
อ๋อต่อได้ครับ
ก็เจอกันแน่นอน
เดือนเมษาใช่ไหม
ใช่ครับแฟนๆชาวเซี่ยงไฮ้แล้วก็รวมไปถึงคนไทยอยู่ที่นั่นก็เดี๋ยวได้เจอกันครับ
อืม อ๋อน้องนนท์นี่แฟนคลับมาเลย
เออ
วันนี้ก็ตามมากัน
ใน ครับวันนี้ก็มีตามมาทั้งคนที่อยู่
<laughs>
Phuket อยู่แล้วแล้วก็
เออ
มีตามมาจากหาดใหญ่ที่เดินทางกันมาจากกรุงเทพก็มี
ให้มีปลายสุราษฎร์มาปลายสุราษฎร์มารถปลายสุราษฎร์โอ้โอ้ใช่
ด้วยมีสุราษฎร์ด้วยแล้วก็เราเพิ่งกลับมาจากหาดใหญ่เมื่อวานก็เป็นน้องๆพี่ๆที่หาดใหญ่ก็ด้วยครับต้อ้นรับกันก็อบอุ่นครับขอบคุณมาก
โอ ครับ โอ้บุญดีดีมาเลยนะครับดีมาเลยนะครับ
ใช่ใช่
ยายน้องนนท์ได้เล่าไม่ใช่ได้เล่าคือได้พูดถึงอนาคตในอนาคตครับเรื่องของผลงานเพลงแล้วก็เรื่องของผลงานต่างๆที่นนท์จะมีในโอกาสต่อไป
ครับ อืม ตอนนี้ก็ หลักๆก็คืออย่างที่บอกครับว่าในส่วนของการทำงานหลักของนนท์เนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นเพลงสตริงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งลูกทุ่งไปไหนอย่างปีนี้เราก็หยิบลูกทุ่งเข้ามาทำใหม่เพื่อให้คนไทยได้ชิมอะไรที่มันทานง่ายขึ้น
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ลูกทุ่งก็มีความเป็นปัจจุบันขึ้นแต่ว่าไม่ได้เสียรูปไม่ได้เสียรสชาติของลูกทุ่งไปเลย
อ๋อ
คือเพลงนี้เนี่ยถ้าตัดเนื้อร้องออกไปอ่ะเพลงนี้ก็คือเพลงบลูส์
ไม่รู้
ถ้าใส่เนื้อร้องเข้ามาเพลงนี้ก็คือเพลงลูกทุ่งร่วมสมัย เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของปีต่อๆไปเนี่ยแนวทางเนี่ยก็อันดับแรกก็คือปิดโปรเจกต์นี้อย่างเป็นทางการครับเพื่อที่จะแยกย้ายกันไปทำในสายหลักก็จะมีคอนเสิร์ตปลายปีนี้
อืมตรงสมัย ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยปีหน้าในอนาคตเท่าที่ plan ไว้ก็คือทำเพลงสตริงเหมือนเดิม
ครับ
ทำเพลงสตริงเหมือนเดิมส่วนจะมีแนวไหนอย่างง่ายผันพืชเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่านนท์เนี่ยเป็น
ครับ
นนท์จะไม่เคยจำกัดตัวเองว่านนท์เป็นนักร้องแนวนี้แนวใดแนวนึงอ่ะเพราะนนท์รู้สึกว่าดนตรีทุกแนวเป็นของทุกคน
ครับ อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะให้คุณค่าอะไรขนาดไหนในเมื่อถ้าเราทำได้ไล่ไล่แนวไล่ๆอย่างแล้วก็มีคนอยากจะฟังอยากจะชิมอยู่แล้วอย่างเช่นลูกทุ่งนะครับพอเราปล่อยออกมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีบางทีขึ้นชาร์ตแล้วก็ยอดวิวเราปล่อยไปได้6วันก็100,000วิวซึ่งเป็นอะไรที่เร็วมาก
ครับใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่ โอ้ เร็วมากใช่ครับ
ก็ขอบคุณครับพันพื้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ตอนนี้เราเองก็ยังไม่แล้วเนี่ยถ้าได้มีโอกาสทำอะไรก็ทำเต็มที่แน่นอนแต่ปีหน้าก็น่าจะเป็นในส่วนของสตริงก่อนครับก็อาจจะกลับไปทำก่อนประมาณนั้น
ครับ ตอนในแนวของคนนนท์เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยสังกัดของไอแอมเนี่ยยังอยู่อีกนานไหมครับ
ครับ เซ็นตั้งแต่ตอนประกวดครับมันเป็นสัญญาอยู่แล้วว่าคนที่เป็นแชมป์ปีแรกที่เป็น The Winner ครับ
ครับ
ก็จะต้องเซ็นสัญญากับไอแอม
อยู่กี่ปีอะครับ
ใน True ก็3ปีครับ3 ปีสัญญาซึ่งปีนี้ก็ครบ3ปีพอดี
ครับ ครบ3 ปีต่อเดือนไหนนี่
ไม่รู้ครับเดี๋ยวผันพืชทำโปรเจกต์นี้กันก่อนดีกว่าไอ้นั่น
อ๋อ อ๋อครับผมครับผมได้ได้ได้
ครับ
มาแล้วอย่าเสียเที่ยวเลย
<laughs> ครับ
แฟนเพลงก็เขารอฟังน้องนนท์ร้องเพลงอยู่น้องนนท์ที่ร้องเพลงได้ดีให้น้องนนท์เหลือเลย
ครับ ครับผม หัวใจมีสายเอกสอนแล้วครับวันนี้เรามาฝากไว้ที่นี่
ได้นะ อย่า อย่าให้เต็มเต็มนะ
อ่ะ
เต็มเต็มได้ไหม
โอ้โหเต็มเต็มน่าจะเหนื่อยจบต่อเช้าเลยครับผมลอง เต็มเต็ม
เอาแล้วแต่น้องนนท์สะดวกน้องนนท์เอาร้องได้เอาเชิญครับเชิญเชิญครับ
ได้ครับ พอเธอเจอเขา รักของเราก็เลยขาดตอนเหมือนหัวใจมีสายเรียกซ้อนถึงมาก่อนมันคงไม่พอ เป็นตัวจริง แต่เธอกลับทิ้งให้รอได้เป็นแค่กอขอคอจ้องหน้าจอแล้วนอนทำใจ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
<laughs> พอนะ ตอนเดียวพอนะ
<laughs> ทำตายป่วยครับตั้งแต่ว่านย้ายครับ
<laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจ น้องนนท์เริ่มที่จะมีชื่อเสียงก็เริ่มที่จะ
<laughs>
ไล่เหลืองคนเรามันต้องมีอุปสรรค
ดูแลตัวเองนักนิดนึงครับแต่ว่า
ดูแลตัวเองเออ
ก็สนุกดีครับได้
เออ
นานๆทีจะได้
ลุงแดงเองเนี่ยลุงแดงเองในฐานะที่เราก็มีลูกด้วย
มาเจอ ครับ
มีน้องนนท์ประสบความสำเร็จวันนี้ลุงแดงก็เห็นพอสิ้นน่ะลุงแดงก็ดีใจด้วย
ครับ ขอบคุณมากครับ
พอนี่ก็จะเออสุดยอดนะแกชอบหัวใจแกมีลูกทุงอยู่แล้วไง
ครับพอฟังลูกทุ้งพอฟังลูกทุ้ง
<laughs> พอฟังลูกทุงชอบลูกทุง
บ้านเราฟังทุกแนว
โทรศัพท์มาข้อก็ฟังเพลงลุงแดงนี่ข้อเดียวลูกทุงข้อเดียวลูกทุงเออชื่นชอบชื่นชอบครับอ่ะโอกาสนี้
อืมครับ
16 นาฬิกากับ28 นาทีอีก2 นาทีให้น้องนนท์ได้ฝาก
อ่า
นิดหนึ่งครับกับแฟนเพลง
โอ้โหทำเวลาดีมาก ครับก็ผันพื้ก็ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องชาวภูเก็ตครับก็นานๆทีจะได้มีโอกาสกลับมาครับอย่างเช่นอาทิตย์ที่แล้วก็กลับมาแล้วแต่มาถึงแค่หาดใหญ่มาเล่นแค่หาดใหญ่เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรก็สามารถมาเล่นได้ก็จะมาทันทีเลยครับผม
อืมอืม ได้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาครั้งหน้าต้องมาที่นี่กันแล้วโอ้
ก็ ได้ครับเดี๋ยวมารบกวนครับ
มาที่นั่นมาให้1 ชั่วโมงเลย <laughs> เออ
โอ้ครับผมได้เลยก็ ผันพื้ก็ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้ก็ส่งผลงานมาก่อน
ครับ
แล้วก็กับเพลงหัวใจมีสายเรียกซ้อนครับเป็นโปรเจกต์พิเศษปีนี้ที่เราหยิบเพลงกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งนะครับ
ครับ ครับ
มาให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วก็ได้ทานง่ายขึ้นเพราะว่าเราก็จะเป็นในส่วนของลูกทุ่งที่รวมสมัยมากขึ้นนอกจากผมแล้วก็ยังมีพี่ป๋ออันนบครับพี่นุ่มสมศักดิ์แล้วก็น้องจักรจันทร์มารวมในโปรเจกต์นี้ด้วย
ครับ อ๋อครับ
ในส่วนของเบื้องล่างก็ได้พี่โอซีเบียอย่างเช่นเพลงหัวใจมีสายเรียกซ้อนนี่ก็ได้รับเกียรติจากพี่แหลกทีโบ๊ทมาตีให้ครับ
อ่าครับ
ก็อยากให้เป็นเพลงที่ฟังได้ทั้งคนที่ฟังลูกทุ่งแล้วก็คนที่ <coughs> ฟังในเพลงสตริงอยู่แล้วด้วยครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยอันดับแรกก็คือถูกการตอบรับครับ
ครับ
ยอดวิวต่างๆที่พุ่งมาขึ้นแล้วก็เพลงที่ติดชาติในไล่ๆคลื่นวิทยุที่เราไปครับเริ่มแต่อันดับต้นๆบางคืนติดอันดับ1ถึง2 สัปดาห์แล้วด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากพอเพลงผมปล่อยไปครับพันพื้ก็ฝากติดตามมาในเพลงต่อๆไปที่จะปล่อยมาในโปรเจกต์นี้ด้วยครับแล้วก็ฝากไว้ที่งานต่อๆไปด้วยทางในส่วนของเพลงละครเดี๋ยวจะในช่วงท้ายปีครับทางช่อง3ครับ
อืม โอ้ สุดยอด ครับ อ๋อ
เพลงประกอบละครเรื่องพ่อโควัวปลาครับผม
อ๋อครับผม
พ่อโควัวปลาครับฝากไว้ด้วย
น้อง น้องนนท์รองใช่ไหม
รองประกอบด้วยครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เราได้กลับมารวมกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
อ๋อสุดยอด คือเราจะฟังเสียงน้องนนท์อย่างเดียวเราก็ปิดเครื่องเลย
ได้ครับ ใช่ครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตปลายปีกับโปรเจกต์นี้ครับถนนคนมหานิยม
<laughs> ครับ อ่า
and Friends ครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆก็เข้าไปติดตามกันได้ในส่วนของ Instagram ส่วนตัวของผมครับ TANON916 หรือว่า
อืม
search ใน Google ก็ได้นนทนนท์ครับจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆก็ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผมเหมือนมือก็
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวไปด้วยครับพี่น้องชาวภูเก็ตครับ
ครับผมโอเคขอบคุณน้องนนท์หมาครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีครับ